เอาละครับพบผม RLeng GiMiNG นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปภาพรวมนะครับของการทำคอนเทนต์ใน หนึ่ง สัปดาห์นะครับของเกมนี้ว่ามีอะไรที่ไม่ควรพลาด แล้วก็การฟาร์มเนี่ยใน หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาของผมเนี่ยฟาร์มที่ไหนมันคุ้มค่าบ้างนะครับ ก็หลังจากอัปเดตนะครับ patch note เอ้ย patch ใหญ่นะวันที่ สิบเอ็ด ก็ผมหาเพชรมาได้เกือบจะ แปดพัน แล้วนะครับไม่ว่าจะฟาร์มมอนแล้วก็ล่าบอสนะครับโอเค งั้นเรามาดูเรื่องคอนเทนต์รายสัปดาห์กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็ผมขอไล่จากพวกคอนเทนต์ใหม่ๆก่อนนะนะครับอ่ะอันดับแรกเลยก็จะเป็น dungeon โอลิมปิกนะครับเนาะอันนี้ก็เป็น dungeon รายวันนะครับซึ่งมันจะมีระบุวันนะครับก็คือมันจะเล่นได้วันจันทร์พุธศุกร์นะครับซึ่งวันหนึ่งสามารถลงได้สองครั้งนะครับนี่เลยนะก็คือตอนเที่ยงกับตอนประมาณสามทุ่มนะครับพอตอนที่มันเปิดคอนเทนต์เนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูภาพประกอบไปนิดนึงเอ่อเวลาเขาเปิดคอนเทนต์เนาะมันจะมีช่วงเวลานะครับตอนแรกเนี่ยถ้าเป็นตอนเที่ยงเนาะเขาจะให้ลงทะเบียนก่อนประมาณห้านาทีพอครบห้านาทีปุ๊บเราต้องกดยืนยันเพื่อเข้าเล่นนะครับพอเข้าไปเล่นนะครับมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่ะเนาะช่วงแรกก็เนี่ยเข้าไปกลางวงนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับพยายามปาร์ตี้ก็ดีเผื่อใครมีเคนชิวอะไรพวกเนี้ยนะครับซื้อยงซื้อยาในนี้ได้นะครับเนาะซื้อยาได้นะครับพวกนี้นะฮะแล้วก็เล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะเริ่มแรกเขาก็จะให้เข้าประตูตัวนี้ก่อนเนี่ยประตูตัวนี้ก็จะวาร์ปได้พอวาร์ปเข้าไปปุ๊บเนี่ยเนี่ยมันก็จะเดินตาม map เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมอ่ามันไม่เห็น map เนาะ เออเอาอย่างนี้ดีกว่าปึ๊บอ่ะนะครับเนี่ยมันก็จะเดินตาม map เข้าไปเนี่ยมุมซ้ายบนนะครับมันก็จะมีบอสแล้วก็มันจะแบ่งเป็นสองฝั่งเนาะแข่งกันตีบอสนะครับอืมเนาะพอตีบอสมันปุ๊บมันจะได้คะแนนนะครับเนี่ยเราก็เล่นไปอย่างเงี้ยนะครับตีกันนะครับทุกคนจะเป็นบุคคลนิรนามหมดเลยนะครับถ้าไม่มีปาร์ตี้จะเป็นแบบผมเนี่ยแหละตีอย่างเดียวนะครับใครได้บอสก็ได้คะแนนเยอะนะครับประมาณนี้เนี่ยเนี่ยเขาก็ได้บอสไปก็ได้คะแนนไปนะครับแล้วก็มันจะมีพวกของ drop ต่างๆนะครับซึ่งมันจะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับของ drop ของ drop ในดันนะมันจะได้เป็นพวกเนี้ยนะครับพวกเหรียญพวกเนี้ยเอาไปแลกยา buff ในใน dungeon ได้นะครับเพื่อสู้กับคนอื่นเนาะแล้วพอจบแมตช์นะครับจบแมตช์มันจะได้เป็นของรางวัลนะฮะอันนี้ก็คือแมตช์นี้คือผมแพ้นะฮะผมอยู่สีม่วงเนาะเนี่ยแข่งกันตีสู้กันเนี่ยปรับปรับปรับเนี่ยสำคัญคือเนี่ยตอนจบนะครับเนาะมันจะได้ของรางวัลพวกนี้ตอบก่อนนะครับซึ่งพวกนี้นะเราได้หมดเลยนะครับเนาะเราได้พวกนี้หมดเลยนี่ครับหลักๆคือตัวนี้เลยสีเขียวๆเนี่ยนะครับอันนี้โคตรดีนะครับก็ นี่โอเคเนาะนะครับมันจะได้เป็นตัวนี้มาหินเขียวอันนี้ที่แตกต่างที่แบบ หาหาไม่ค่อยมีอ่ะเป็นของกิจกรรมนะครับก็คือถ้ามีสองเม็ดนะครับ เอามา craft กล่องนี้ได้นะครับแล้วก็แลกเป็นกาชาได้เลยสิบเอ็ดโลนะครับแต่มันสุ่มนะจะสัตว์หรือตัวละครอันนี้มันสุ่มมาให้นะครับอันนี้คือคอนเทนต์แรกนะครับที่ไม่ควรพลาดนะฮะสามวันต่อสัปดาห์วันละสองรอบนะฮะจันทร์พุธศุกร์เนาะแล้วก็ต่อมานะครับ Dungeon Party นะครับ Dungeon Party เนี่ยนะฮะมันจะเป็นการเข้าไปเนาะแล้วก็สู้กับ มอนก่อนแล้วก็สู้กับบอสนะครับซึ่ง อี พี ที่ได้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะฮะเนาะแต่สำคัญที่สุดนะครับดันเนี้ยนะครับเราลงคนเดียวก็ได้หรือลงเป็นปาร์ตี้ก็ได้เนาะเพราะมันเป็นปาร์ตี้นะครับคือถ้าไปลงปาร์ตี้เนี่ยมันจะหาร อี พี กันนะครับถ้าใครที่โหดอยู่แล้วตึงอยู่แล้วยืนคนเดียวไหวก็ไปคนเดียวก็ได้แต่ถ้าใครไม่ไหวผมแนะนำนะครับ เน้นไปเอาให้มันผ่านคอนเทนต์ก็พอนะครับเพราะว่า อี พี มันมันแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอกประมาณเปอร์สองเปอร์นะครับเนาะแต่ที่หลักๆอ่ะเวลาเราชนะปุ๊บมันจะได้ของพวกนี้นะครับเนาะ นะฮะแล้วก็ตัวนี้สองมันจะได้สามอย่างอ่ะนะครับพวกนี้ สองนี้ไม่เท่าไหร่แต่อันเนี้ยนะครับอันนี้เอาไปค้าเป็นของสัตว์ฟ้าได้นะครับใช้ทั้งหมดสี่สิบอันเนาะถ้าทุกวันก็ประมาณสี่สิบวันนะครับเดือนกว่าก็ได้สัตว์ฟ้าตัวนี้เนาะนะครับอันนี้คือ Dungeon Party แล้วก็ต่อมานะครับที่ คอนเทนต์ ที่มาใหม่นะครับก็เป็นถ้ำอันทรัสนะครับ เนาะเขาก็เพิ่มชั้นพวกนี้มาถามว่าผมฟาร์มไหมผมก็ฟาร์มแต่ผมฟาร์มชั้นสี่นะครับแต่ปัจจุบันผม ฟาร์มหุบเขาทาโน่เนาะก็เคยไปฟาร์มมานะครับมันก็ drop พวกดาบนะครับเอ่อพวกของฟ้าดีเหมือนกันเลยนะครับก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูในตลาดกลางว่าผมขายอะไรไปบ้างนะครับก็พวกนี้ชั้นสี่ก็ใช้ต้านไฟนะครับอันนี้ชั้นอันนี้ชั้นห้าก็ใช้ต้านดินต้านดินนะฮะใครไหวใครมีแหวนต้านดินก็ไปลงกันได้นะครับ drop ดีมากนะครับเนี่ยแบบ ในแชทก็คือแบบ พวกถ้ำชั้นหกกับ drop บ่อยนะครับเออชั้นหกชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าอย่างเงี้ยนะฮะเนาะอันนี้คือทุกวันนะครับแล้วก็อีกอันนึง ที่กำลังจะมาถึงก็จะเป็นนี้วันที่ยี่สิบอันนี้เดี๋ยวต้องรอนะครับผมก็ยังไม่เคยลงวันที่ยี่สิบลงได้แล้วก็ที่มีคนพลาดอีกอันนึงก็คือวิหารแห่ง อะไรอะ อุนดิเนนะฮะซึ่งมันจะ drop เป็นตัวกล่องตัวนี้นะครับซึ่งล่าสุดผมก็ drop ไปประมาณสิบแปดกล่องนะครับซึ่งกล่องที่ได้มันจะเป็นพวกต่างหูมังกรนะครับมังกรดินมังกรไฟก็มาตีบวกกันได้อันนี้ไม่ควรพลาดนะครับและที่เหลือก็เป็นคูม่านะครับคูม่าผมก็ฟาร์มชั้นหกชั้นห้าอะไรอย่างนี้เนาะนะครับแล้วแต่ว่า ศัตรูไม่อยู่ชั้นไหนนะครับ <laughs> นะครับแล้วพวกอื่นๆรายวันก็โอเคนะครับก็อย่าลืมลงกันด้วยเนาะอันนี้ dungeon เรามีประมาณประมาณนี้นะครับโอเคต่อมาอันนี้คือที่ไม่ควรพลาดนะครับแนะนำลงทุกอันเลยนะครับอันนี้ผมจะมารายงานผลประกอบการนะครับที่หามาประมาณเกือบ แปดพัน เพชรแล้วนะครับว่าสัปดาห์นี้ผมฟาร์มที่ไหนบ้างหลักๆเลยผมจะฟาร์มที่หุบเขาทาโน่เนาะนะครับโซนใหม่ที่เขาเอามาให้นะครับน่าจะเป็นโซนที่มอน อี พี เยอะที่สุดแล้วใน map นอกนะครับก็ผมฟาร์มหุบเขาทาโน่นี่เลยนะครับของที่ drop บอกเลยว่า มีของแดงให้ลุ้นเยอะมากนะนะครับแต่ส่วนมากที่ผม drop จะเป็นแบบพวกเสื้อซับในฟ้าอะไรพวกเนี้ยนะครับอืมได้บ่อยนะครับ เนาะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็เป็นบึงเลือดแต่บึงเลือดผมไม่ได้ฟาร์มนะนะครับแต่บึงเลือดเนี่ยอ่อนกว่าแถวหุบเขามังกรอีกนะครับก็ไปฟาร์มกันได้ของฟ้าเยอะเหมือนกันนะครับแทบจะทุกตัว drop ของฟ้านะฮะ เนาะก็ประมาณนี้นะครับก็ผลประกอบการที่ผมฟาร์มในสัปดาห์นี้นะฮะ อืมอันนี้ไม่อันนี้ดึง trade ตลาดเนาะโอ้อ่าให้ดูเป็นของฟ้าแล้วกันนะครับผมก็มี trade ตลาดบ้างแล้วก็มีแบบ บางทีผมตุนตุนพวกหินเวลาเนาะนะครับหลบหนีฟาร์มอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยอันนี้ก็ drop มาจากถ้ำอันทรัตนะครับดาบนะซึ่งตอนนี้ราคาไป พันห้าร้อย แล้วนะฮะ ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับเราเน้นขายออกนะครับไม่เน้นเก็งกำไรนะครับอันนี้ก็ดาบเหมือนกันได้ในถ้ำอันทรัตนะครับก็แปดร้อยตอนนี้ก็ขึ้นไปเท่าไหร่ไม่รู้นะช่างมัน สามพัน <laughs> ได้ สามพัน นะครับเออหมดตลาดพี่ตันทำของนะครับอันนี้ก็ตีบวกอ่ะอันนี้ อันนี้ซื้อมานะครับแล้วก็ขายไปนะครับแล้วก็อันนี้อันนี้ drop ในถ้ำ เอ่ออันนี้ drop ในคูม่านะครับอันนี้ drop ในคูม่าเออตอนที่ผมขายคือราคามันร่วงหนักๆเลย นะครับอันนี้ก็ถ้ำถ้ำถ้าจำไม่ผิดอันนี้น่าจะถ้ำนะครับแล้วก็มีอันนี้อันนี้จากหุบเขาทาโน่นะครับความจริงหุบเขาทาโน่มีอีกชิ้นหนึ่งนะครับเพิ่ง drop มาเหมือนกัน นะชิ้นนี้ อันนี้ยังขายไม่ออกนะครับก็ประมาณนี้นะของฟ้าก็ drop ดีมากนะครับแล้วก็ของหลายอย่างก็ขายได้นะนะอันนี้คือผลประกอบการ ในหนึ่งสัปดาห์เนาะซึ่งตอนนี้ผมจะพยายามเก็บให้ครบหมื่นอยู่นะครับคิดว่าน่าจะทันนะครับก็เก็บกบเอ้ยเก็บครบหมื่นไปทำไมนะครับเพราะว่าผมจะเอาไปสุ่มน้องเอียน่าตัวนี้ครับก็คือ หนึ่งหมื่น เพชรได้น้องแน่นอนหนึ่งตัวนะครับเอ้เนาะรอน้องคนนี้อยู่นะฮะก็คิดว่าน่าจะทันนะครับเพราะว่าอันนี้จบไปประมาณ ยังไม่ถึงอาทิตย์นะนะครับอัปเดตไปวันที่สิบเอ็ดวันนี้เพิ่งวันจันทร์นะครับยังไม่ถึงอาทิตย์ผมก็ใกล้ละอีก สองพัน น่าจะได้ไม่ยากนะครับก็ขอให้เพื่อนๆโชคดี drop ของดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมพวกลง dungeon พวกรายสัปดาห์อะไรพวกนี้ด้วยนะฮะนะครับก็วันนี้มาอัปเดตประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันได้มีข้อมูลอะไรดีๆมาแชร์ได้หรือมาสอบถามกันได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับ